สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เจอเห็ดหูหนูงามงาม มาเบิ่งนี่จ้า มาเก็บนำกัน มาซอยเก็บนำ พุ้นพี่น้องจ้า สวยงามพุ้นน่ะ อยู่ข้างบนก็สวยจ้ะ สวยงาม สวยงาม โอ้ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู อุ้ย โอ้ ง่าไม้หักพี่น้องจ้า เพิ่นผุนะคะ นั่นพี่น้องจ้า ได้เรียบร้อยแล้ว ม้วนดอกน้อยกะถิ่มไว้นี่ซะก่อน เผื่อเพิ่นใหญ่พี่น้อง เพิ่นบ่ใหญ่ก็แล้วไปเนาะ พุ้นอยู่ข้างในเพิ่นก็มีจ้ะ โอ้ย อึบ ตรงนี้เพิ่นก็หมุนเกิดขึ้นมาแบบใดนี่พี่น้องจ้า โอ้ เพิ่น นั่นพี่น้องจ้า ได้แล้วจ้า ปีนอยู่ในพุ่มไม้พี่น้องจ้า ปีนขึ้น ปีนขึ้น เดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกันนะคะ เดี๋ยวให้ปีนขึ้นจากนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นจากพุ่มไม้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ ทุกคนจ้า มาเก็บเห็ดหูหนูกันอีกแล้วจ้า มาเจอแบบบังเอิญอีกแล้วค่ะทุกคน มีบานเต็มที่แล้วนะ นี่ เนี่ยจ้า วันนี้พกถุงมือมาด้วยจ้าทุกคน นู่นอยู่ตรงนู้นก็มีนะคะ วันนี้พกถุงมือมาด้วย โอ้ ปีนี้มีความรู้สึกว่าเห็ดหูหนูจะเยอะอีกแล้วค่ะทุกคนจ้ะ อากาศดีนะคะพี่น้องคะ ถ้าอากาศดีเห็ดก็ออกดีจ้ะ หูหนูจ้ะ หูหนู พี่น้องจ๋า ได้แล้วจ้า นั่น เห็ดหูหนูของเรานะคะ มาเด้อ ผู้ใดจะมาเอาเห็ดหูหนูไปใส่ยำนะคะ เป็นจั่งใดบาดนี้พี่น้องจ๋า ได้เรียบร้อย เห็ดหูหนูของเรานะจ๊ะ เข้าป่าก็ได้เก็บเห็ดจั่งซี้ละพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีนะจ๊ะ ฝนบ่ตกปานใด มื้อเช้ารินแหน่เหยาะๆ นะคะ คลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณจ้า ได้เห็ดหูหนูแล้ว เดี๋ยวจั่งตามไปเบิ่งกันคลิปหน้าจ้า ว่าโรจะเอาเห็ดหูหนูไปเฮ็ดเมนูหยังจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย ขึ้นมาจากตรงนั้นจ้ะพี่น้องจ้า ตะกี้นะ โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ดีหลายจ้าพี่น้อง กลับบ้านแล้วเด้อ บ๊ายบายสู่ผู้สู่คนจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โรด้วยนะคะทุกคน เพื่อจะได้มีแรงมีกำลังใจลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะจ้า บ๊ายบายจ้า